โครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตโดยมูลนิธิคาราบาว กาแฟทรีอินวันคาราบาว
กลับเข้าสู่รายการ Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่ สาม ในรอบ semi-final นะครับ ผ่านมาแล้วครึ่งทางครับ และวงต่อไปนะครับในการหาตัวแทนของภาคใต้นั่นก็คือวงเอเวอเรสต์จะใช้เพลงลูกแก้ว จะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ ไปชมการเวิร์กช็อปก่อนเลยครับ
ค่ะสำหรับพวกเรานะคะที่ได้เข้ามาในรอบ semi-final นะคะพวกเราก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วยนะคะสำหรับการที่พวกเราเนี่ยได้เข้ามาถึงรอบนี้นะคะ
สำหรับเพลงที่เราจะมาโชว์ในรอบ semi-final นะครับ โชว์แบบเพลงช้า
เน้นอารมณ์ค่ะ
นะครับ เน้นเน้นเรื่องอารมณ์เป็นการเล่าเรื่อง
น้ำตารินไหล นึกเสียดายชีวิต พ่อจ๋าลูกละทิ้ง
ก็เล่นกันได้ดี แต่ก็ต้องมีอะไรปรับปรุงให้มันเข้าขากันมากต้องซ้อมกันมากกันนี้ มันจะได้ฟังลื่นกันนี้นะ
กีตาร์เนี่ยช่วงแรกๆนะ เสียงมันสู้พวกเครื่องเป่าไม่ได้กีตาร์ตัวเดียวด้วย ไม่ต้องกลัวดังหรอก มันมัน mix ง่ายอยู่แล้วตัวเดียวเนี่ย ถ้าตัวเดียวแล้วเล่นไม่ได้ยินนี่น่ากลัวนะ
ซึ่งพี่น้องชาวใต้ด้วยนะคะพวกเราก็ลูกหลานชาวใต้ทุกคนนะคะฝากให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านให้ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนเลยนะคะพวกเราวงเอเวอเรสต์ค่ะ
หลังจากได้เวิร์กช็อปนะครับ ตอนนี้พวกเขาพร้อมอยู่บนเวทีแล้วนะครับ ปรบมือดังๆเลยครับเอเวอเรสต์ครับ
เกิดเป็นลูกคนดี พ่อรักเต็มดวงใจ
อยากจะได้อะไรแม่คอยตามใจ
ตามใจ
ตามใจ ปรารถนาสิ่งใดพ่อแม่ตามใจ
ฐานะคนข้างรวยหาเงินตัวเป็นเกลียวทำเพื่อหวังสิ่งเดียวนั้นคือเงินตรา ไม่เคยมีเวลาสั่งสอนอบรม ตักเตือน ลูกน้อยกำลังโตขาดที่พึ่งทางใจ ใช้กำลังทุน ให้ความอบอุ่นไม่ พบเพื่อนพากันเพลิน เดินลงขวดสุรา เดินลงบังกัญชา เดินลงเข็มฉีดยา
<laughs>
แก้ว แกหายไปไหนมา ทำไมกลับบ้านดึกดื่นแบบนี้
หยุดเถอะพ่อ ชีวิตแก้วอ่ะแก้วเลือกเองได้นะ
สภาพแกตอนนี้ เหมือนเด็กขี้ยา
คุณนั่นลูกของเรานะพูดดีๆก็ได้
คุณก็เหมือนกันคนหนึ่ง ให้ท้ายลูก จนลูกเสียผู้เสียคน ฉันทำงานเหน็ดเหนื่อย หาเงิน แกอยากได้อะไร ฉันก็หามาให้ แล้วแกจะต้องการอะไรอีก
เงินกับความรักมันเทียบกันไม่ได้หรอกพ่อ ทุกวันนี้ แก้วเคยมีค่าสำหรับพ่อกับแม่บ้างไหม
หุบปากแกไปเลย ถ้าแกคิดแบบนี้ แกใส่หัวออกไปเลย
เออได้แก้วอย่าเพิ่งไปลูก
คุณไม่ต้อง เสียเวลา
ตื่นขึ้นมากลางคุก ลุกขึ้นยืนตาขวางใครจับฉันมาขังพ่อแม่ฉันรวยร่ำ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 รวยช่วยที พ่อแม่จ๋าร่ำรวยช่วยลูกหน่อยที ข้อหาอุกชะกัน ปล้นฆ่าและพกปืน ฆ่าชีวิตผู้อื่นต้องรับโทษทัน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  คำสั่งศาลประหารตายตกตามกัน น้ำตารินไหล นึกเสียดายชีวิตพ่อจ๋าลูกลาที แม่จ๋าลูกลาตาย
พ่อรักลูกก็รู้
แม่รักลูกเข้าใจ ลูกผิดสมควรตายก้าวพลาดไปช่างหัวมัน ลูกผิดสมควรตาย ขอลาไป ชดใช้
เหมือนละครเวทีเลยอ่ะ เป็นสิ่งที่ผมไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นบนเวทีแห่งนี้ อันนี้ประทับใจส่วนตัวด้วยนะครับ ซ้อมกันนานแน่ๆอยู่แล้ว อยากถามแค่ว่าซ้อมกันมานานขนาดนี้บนเวทีทำได้เหมือนซ้อมไหม
ครับวันนี้เกินคาดจริงๆครับ
แปลว่าดีกว่าซ้อม
ครับใช่ครับ
พอใจที่สุดแล้ว
ครับพอใจครับวันนี้
ซึ่งวงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เกือบจะไม่ได้เข้าสู่รอบนี้ด้วย ใช่ไหม
ครับ
วันนี้นะก็เป็นกำลังใจให้เหมือนกัน ผมประทับใจในโชว์ของพวกคุณมาก แต่ที่เหลือต้องถามคณะกรรมการครับ คนแรกครับ ครูอ้วนครับ ประทับใจไหมครับ มีคอมเมนต์อะไรบ้างเชิญเลยครับ
ประทับใจมาก
ขอบคุณมากครับ
รออย่างนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ อยากให้มีโอกาสได้สรรสร้างอะไรที่มันแปลกตา แปลกหู เพราะว่าเวลาที่เราจะบอกว่าฟังเพลงของคาราบาวอ่ะ เราก็จะต้องบอกว่าร้องออกมาเป็นในแนวของเพื่อชีวิต ใช่ไหมคะ มาเรียบเรียงเสียงประสานแล้วเนี่ย มันน่าจะทำอะไรได้ฉีกไปกว่านั้นอีก นั่นก็คือวันนี้ออกมาในเรื่องของแปล จากเนื้อความเนื้อเพลงเนี่ยออกมาเป็นเรื่องราว ออกมาเป็นอารมณ์ ออกมาเป็น acting แล้วคุณยังใส่ประสานเสียงเข้าไปอีก ซึ่งในลายประสานที่คุณวางออกมาเนี่ยมันดูมันกลมกลืนไปหมดเลย ชื่นชมชอบมาก ขอเสียงปรบมือให้จริงๆ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ผมรู้สึกเช่นเดียวกับครูอ้วนเลยครับ รู้สึกว่าโอ้โหมันละสายตาไม่ได้เลยอ่ะ
ค่ะ ใช่
ไม่ธรรมดาเลยสำหรับวงนี้เป็นกำลังใจให้นะครับ คนต่อไปครับพี่หนึ่งครับ ชอบไหมครับ
ชอบมาก
ยอมแล้วนะ ยอมแล้วนะอ่า
ขอบคุณมากครับ
อ่าสักทีสักที
ที่พี่เห็นพวกเรามาทุกครั้งพวกเราคือเป็นแบบนี้
ครับ
ฉีกกฎดนตรีทุกอย่าง สิ่งที่มันไม่น่าเป็นไปได้น้องๆท้ายมันเป็นไปได้แต่ครั้งที่แล้วน้องไม่ใช่กับสิ่งที่พวกเราเป็น แต่วันนี้วงเอเวอเรสต์ในความทรงจำของพี่มันกลับมาแล้ว มันคือแบบนี้คือฉีกกฎดนตรีทุกแบบแล้วการเรียบเรียงแบบนี้นักดนตรีทุกคนเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นจังหวะที่ยากมากคือยากซ้อนยากยากซ้อนยากไปเรื่อยๆวิธีการเปลี่ยน time มันมันมันเป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับนักดนตรีอาชีพด้วยนะซึ่งน้องทำได้ดีมากต่อได้เนียนมากแล้วบวกกับชุดวิธีการร้องวิธีการเรียบเรียงมันไม่ได้อยู่ในกฎดนตรีที่เราเรียนกันบางทีคอร์ดนี้น่าจะไปคอร์ดนี้น้องๆก็ไม่ไป พี่ชอบตรงนี้สิ่งที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะพี่ชอบ นะครับเอเวอเรสต์กลับมาแล้วครับ ขอตบมือให้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่หนึ่งครับ สบายใจนะคาใจมาตั้งแต่รอบที่แล้วใช่ไหมว่าโอ้โหพี่หนึ่งโหดมากโอเคครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พักผ่อนก่อนนะครับหวังว่าจะได้เจอกันอีกครับขอเสียงปรบมือครับเอเวอเรสต์ครับ
ขอบคุณมากครับ
เป็นสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นบนเวทีการประกวดดนตรีเลยอ่ะ เหมือนดูละครเวที musical อยู่จริงๆนะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วสามวงครับ เหลืออีกแค่วงเดียวเท่านั้นนะครับกับการหาตัวแทนของภาคใต้ผ่านเข้าไปสู่รอบ final ครับและวงสุดท้ายคือวง เอส วาย พี เขาจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับไปชมการเวิร์กช็อปเลยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราวง เอส วาย พี
ความรู้สึกที่ได้ผ่านเข้ารอบ semi-final นะครับ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยครับ ตื่นเต้นมากด้วย เพราะว่าไม่คิดว่าเราจะมาถึงในรอบนี้ได้ ขอขอบคุณกรรมการทั้ง สี่ ท่านที่ให้โอกาสเราสำหรับเพลงที่เรานำมาใช้ในรอบ semi-final นะครับ จะมีความแตกต่างจากรอบออดิชั่น
ตอนโซโล่นะ พี่ว่าคีย์บอร์ดเยอะไป มันต้อง พอคนนี้เยอะคนนี้ต้องน้อยต้องหลบให้กันนะ
ผมว่าเสียง คีย์มันจะสูงไปนิดนึง นะครับแล้วก็นักร้องต้องฝึกลูกคอด้วยเพื่อทำให้ ตรงท้ายตัวโน้ตมันมีพลังมากกว่านี้
ขอฝากวง เอส วาย พี นะครับ ขอให้ทุกคนช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยนะครับ
เยาวชนคนพันบาวงนี้พร้อมอยู่แล้วนะครับขอเสียงกรี๊ดเลยครับให้กับ เอส วาย พี
ได้ขอเสียงหน่อย เขียนป้ายไปปากไว้บอกคนทั้งหลายว่าอย่าขายที่นา นำทรัพย์สินเงินตราจากขายที่นาตีตัวเครื่องบินจะไปซาอุ บอกเมียและลูกน้อยคอยพี่หน่อยพ่อหน่อยเถอะนา อีกไม่นานกลับมาเยี่ยงราชาเงินทองล้นกาย จะมีโทรทัศน์วิทยุสเตอริโอ บ้านตึกหลังโตโต โอฮะโอนั่งกินนอนกิน เมื่อทำไรไถนา ทำได้มาไม่พอได้กิน กลัวลูกเก็บดินกินอย่างที่หนังสือพิมพ์เขาลง บอกเมียรอในนะอย่าเพลอใจ ไม่มีชู้ จับได้เป็นน่าดู จูฮุกครูไม่นานน้องอย่าเจ้าดีจะเลงจะร้อนหรืออุปานได้อายก็จะทนจะยอมอดเหล้าเอาเงินสะสมจะคงจิตใจไม่เล่นไฮโลจะพี่เธอน้องพี่ไม่ได้ร้องเพลงหรอกจะเอาเงินใส่กระบอกหอบมาเป็นกระบอกคนมาให้น้อง ฝากธนาคาร ในขอเสียงชาวร็อกได้แล้ว เกิดมาเป็นคนจนยากพบคนไม่เคยเป็นบ่อ คิดคิดไปใจท้อ คนต่อคนยิ่งจนยิ่งเจ็บเก็บเงินเราไปแล้วเรือบินเจอลงจอดบนลานบนแผ่นดินอีสานขนานนามว่าสาวด
และนี่คือ เอส วาย พี พอใจผลงานไหมครับเอางี้ก่อน
ก็พอใจพอสมควรค่ะ
พอสมควรแปลว่าไม่พอใจที่สุดเหรอ
ก็ไม่ถึงที่สุดแต่ก็พอใจอยู่ค่ะ
นั่นแปลว่าจริงๆแล้วรู้สึกว่าตัวเองอาจจะทำได้ดีกว่านี้ถูกไหม
ค่ะ
โอเคฟังความคิดเห็นจากคณะกรรมการดีกว่าครับพี่แมวครับสนุกไหมครับรู้สึกยังไงบ้างเชิญเลยครับ
สนุกสิครับ สนุกจนหน้านี้ร้อนไปหมดเลย โอ๊ย
ตัวอุ่นเลยตัวอุ่น
ไอ้ไอ้ไอ้ไฟไฟเนี่ยมันบลุบลุบลุบ
ครับผม
มันบิ้วอยู่ตลอดเวลา
เออ
นั่นหมายความว่าพวกคุณก็ทำได้เดือดไม่แพ้กับไฟที่มันโผล่ขึ้นมานะครับ ก็ชื่นชมนะฮะทำได้ดีในเรื่องของการ movement อะไรต่างๆ การบิ้วอารมณ์ ในส่วนของการแสดงวันนี้พี่พอใจมากนะครับ ขอให้พวกคุณโชคดี
ขอบคุณพี่แมวครับ ต่อเลยครับป๋าเขียวตัวแทนจากวงคาราบาวครับ
เป็นโชว์ที่ค่อนข้างที่ดูเพลิน มันไหลลื่นไปหมดเลย การลำดับท่อนมันต่อเนื่องแล้วก็เห็นได้เลยว่าคงจะเตรียมตัวกันมาเยอะมากนะครับ ก็ดีครับดีชอบจังเลยนะครับเก่ง
ขอบคุณป๋าครับ เราจะเป็นกำลังใจให้นะครับขอเสียงปรบมือครับ เอส วาย พี ครับ ผ่านไปแล้วนะครับทั้งสี่วงนะครับบรรเลงเพลงไปหมดแล้วสำหรับเยาวชนคนพันบาวรุ่นต่อไปแต่จะมีแค่วงเดียวเท่านั้นครับที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ final ซึ่งเราจะประกาศผลทันทีในช่วงหน้านะครับติดตามกันให้ดีครับเดี๋ยวกลับมาครับ Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่สามในรอบ semi-final ครับ และวงที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ final คือ
ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต